อร่อยทำเยี่ยมเลย
ครับ
ทำใช้ได้นะ
ครับ
อร่อย
นะครับ
กินเดี๋ยวกินหมดนะ
ใช่ครับเดี๋ยวติดลมฮะ
กินแล้วติดลม
อร่อยสุดๆครับกินแล้วหยุดไม่ได้
หมูฝอยอร่อยมาก
ครับ
กินแล้วมีโชคต้องหมูฝอยโอ๊ค VIP
ใช้ได้เพราะมันจะมี ออกหวานนิดๆแล้วก็กรุบกรุบ
ครับ ครับ
แล้วก็ มันได้เนื้อได้หนังได้อะไรดี
ครับข้าวเหนียวข้าวต้มกับก้งกับแก้มกินกับไวน์ได้หมดแต่กินแล้วหยุดไม่ได้อาจารย์รสชาติเป็นไงฮะ
ใช้ได้ อร่อยดี
อร่อยอาจารย์หมูผมเป็นไงหมูฝอยอร่อยไหม
นี่ เอออร่อยอร่อยตะกี้ลองดูแล้วนะ
อร่อย
ดีดีดี
โอเค
นะ
อ่ะ
อืมหมูฝอยโอ๊ค VIP อร่อยสุดๆจนหยุดไม่ได้เลยค่ะ
อร่อยเลยพี่
ครับเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อย มันหอมไม่นี่ด้วยนะหัวหอมเจียวอะ
ครับ สวัสดีครับหมูหยอง OVP นะครับอร่อยสุดๆทานแล้วรับรองว่าหยุดไม่ได้นะครับห่อนี้100 กรัมนะครับราคา260 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ พิเศษสำหรับ FC รายการ OVP นะครับ3ห่อเอาไปเลยครับในราคา560 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทย มีกับข้าวเหนียวกับก้าม ทานได้หมดเลย ทานแล้วหยุดไม่ได้เหมือนผมนะครับ สั่งได้เลยครับหมูฝอยโอ๊ค VIP อร่อยสุดๆทานแล้วหยุดไม่ได้นะครับสั่งเลยครับ ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม
สวัสดีครับผม OPP ครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ FC ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับหลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละ390 บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถ add ไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
คนเขียนและลงนามในเรื่องวีรกรรม ต้องเจ้าตัว
อ๋อแล้ววันนั้นที่ท่านเลือกที่จะไม่เขียนน่ะผู้หลักผู้ใหญ่ได้โทรมาง้อท่านไหมฮะ
ไม่ง้อ
แล้วเขาว่าไง
ฮะ
เขาว่าไง
เรื่องมึง
เรื่องของมึง
กูก็ถือว่ากูให้แล้ว
มึงไม่เขียนก็คือเรื่องของมึง
จริงๆใช่แต่ท่านพูดสุภาพไง
ครับ
แล้วแต่นะน้อง
แต่ในใจเรื่องของมึง
แต่ในใจเรื่อง หารู้ว่ามันมีคุณค่ามาก
ครับ
สำหรับชีวิตทหารคนหนึ่ง
ครับ
ที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในสนามมาน่ะ
ครับ
ใช่ไหม
แต่
แต่ ไอ้ความโง่ของเราไง ใช่ไหม
ครับ
เรื่องไหนเพราะเราเคยได้เนี่ย
ครับ
อยู่ในสนาม
ก็มีคนรายงานให้เรามีคนเขียนให้เรา
เอ้านายเขาเขียนให้เขาให้ฝ่ายในการเขียน ใช่ไหม
ครับ
เราก็เอาบทเรียนตรงนั้นน่ะ
ครับ
เนี่ยแล้วเราภูมิใจ เราไม่ได้ขอให้ตัวเอง
ความเค ยชินกับตรงนั้น
ใช่ไหมเราก็ยึดติดกับตรงนั้นไงเอ้า
เคยชิน ครับ
ก็นายตั้งใจให้ผมนายก็
เขียน
ให้ฝ่ายในการเขียนมันมีรายงานยุทธการอยู่แล้ว
เราไม่เขียน
ใช่ไหมและนายก็รู้เราไปบัตรตัวอย่างไร
แต่ นายเขาก็ตอบกับท่านว่าก็แล้วแต่น้อง แต่ในใจลึกๆนายก็คือว่า
ถ้าพูดภาษาแบบ
ชาวบ้าน
ธรรมดาแบบชาวบ้านเรื่องมึง <laughs> กูถือว่ากูให้แล้ว
แต่ตามมารยาทแล้วแต่น้องนะแล้วแต่น้องนะแต่ในใจนายเรื่องของมึง
แล้วแต่น้อง
<laughs> ไม่รู้ สุดท้ายก็อด
พอผ่านมาแล้วก็เรามานึกย้อนหลังนะ
เออ ครับ
ไม่ใช่ว่ากูไม่อยากได้นะ
ไม่ได้ว่าหญิงด้วยนะ
แต่ความโง่ของเราไง
ครับ
บอกตรงเราไม่ใช่คนฉลาด
เออ ครับ
แล้วเราไม่รู้หรอกระเบียบมันเป็นไงตอนหลังถึงมาศึกษาอ๋อมันเป็นอย่างนี้
เหรียญรามานี่มันคือความกล้าหาญหรือตัวแทนเป็นตัวแทนของอะไรฮะเหรียญเนี่ย
ใช่มันไม่ได้ ไปบัตรการรบ เป็นผู้นำ
ครับ
จนสำเร็จภารกิจ
ตำรวจก็ได้ทหารก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ได้หมดแหละ
ไอเหรียญนี้ใช่ไหมที่ท่านนายกประยุทธ์ทะเลาะกับท่านเสรีในสภาว่าเหรียญรามาพี่มีผมก็มีไอเหรียญเนี่ยนะ
พี่มีผมก็มี
เหรียญเนี่ย
ก็
แต่
ถ้าผมฟังอยู่ก็มึงก็เขียนชมเชยตัวเองทั้งคู่แหละ
กูไม่มี ไม่ใช่ถ้าท่านฟังอยู่พี่มีผมก็มีแต่กูไม่มี เพราะกูไม่เขียน
แต่กูลบมามากกว่ามึง
แต่กูไม่เขียนกูเลยไม่มี แหมถ้าท่านอยู่ในสภาท่านน้อยใจนะ แม่งมีทั้งคู่เลยยกเว้นกู เพราะอะไรเพราะกูไม่เขียน
ไม่หรอกแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็ถือว่า
ครับ
ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยฟ้าลิขิตมาแล้ว
ครับ
ทำไมเราไปรบเรา ต้องอยู่ต่อ
ครับ
หาประสบการณ์ ทำตามคำสั่งนายกลับมา ลงหน่วยไหน ส่งไปรบตลอด
ครับ
เนี่ยกุยบุรีมา น่าน มาอะไร
ครับ
ต่อเนื่องเขาเคาะพบพระ ถามว่าเราอาสาเปล่า กลับมานี่ไม่ได้อาสา เป็นคำสั่ง เลยให้หน่วยออกเอ้าเราก็ไปอยู่หน่วยนั้นพอดีอะไรเงี้ย สิ่งที่พี่ไม่ชอบลุงตู่อยู่
ครับ
เรื่องเดียว หนึ่ง ไม่เห็นด้วย กับการจะเชิดชูนักรบลาว
ครับ
นี่ออกได้เลยเนี่ยไปตัดต่อ
ครับ
สอง เรื่องพลังงาน นะ
ครับ
มันแก้ได้ เราเนี่ยโดนนายทุนเอาเปรียบ น้ำมันน่ะ แก๊สอะ
ครับ
อยู่ในอ่าวไทยเราแท้ๆแต่ไปสมมติว่านำเข้า
ครับ
อันเนี้ยผิดเลย พอนำเข้าปั๊บมันมีค่าขนส่งค่าอะไรไง
ครับ
บวกไปฟรีๆมันทำให้ต้นทุนสูงเกินจริง
ครับ ก็
นี่
จบไปนะฮะนี่แค่ส่วนหนึ่งน้ำจิ้มนะครับนี่คือเรื่องราวของสมรภูมิที่ลาว ต้องบอกว่าท่านเจริญเนี่ยเหลืออีก หลายสมรภูมิเลยนะเดี๋ยวจะกลับมาต่อกันเป็น EP ยาวๆเลยนะดูกันเป็นซีรีส์ยาวๆแต่เดี๋ยวก่อนจะ จบเรื่องราวของสมรภูมิเรานะครับผมถามท่านนิดนึง FC อยากรู้ว่าผมสัมภาษณ์ทหารนะมาหลายท่านนะลงช่องอ่ะ เวลาไปอยู่ปงอยู่ป่าบางคนเจอผีโป่งผีกองกอยผีอะไร ท่านกับลูกน้องท่านหน่วยท่านเนี่ยเจอเรื่องราวลี้ลับในป่าบ้างไหมฮะ
ผมเอง ไม่เคยเจอ
ครับ
ถามว่ากลัวผีไหมก็เหมือนคนทั่วไป
ครับ
แต่ไม่ถึงกับหวั่นไหว
ครับ
แน่จริงมา โผล่มาให้กูเห็นหน่อยว่า
ฮะ
อยากรู้ว่าผีเป็นยังไง
ครับ
แต่ เราเป็นคนเกิดวันอังคารปีจอเขาบอกว่าคนวันอังคารไม่มีทางได้เจอผี
ปีเดียวกันเลยคุณวันอะไร คุณเกิดวันอะไรอ๋อนี่กับปีจอ
ไม่คน
ต้องวันอังคารใช่ไหม
วันจันทร์วันศุกร์ เจอบ่อย
อ่ะต่อท่านต่อ
แต่คนวันอังคารเนี่ยจะไม่เจอเขาว่างั้นนะ
ครับ
ประการหนึ่ง การที่สองเนี่ยเราเจอเลยลูกน้องเราเนี่ย
ครับ
ตอนฝึกจะไปลาวอ่ะ
ครับ
ไอ้นี่เสร็จแล้วก็ตายที่ลาว ก็คือหมู่คอ
ครับ
มัน ผีเข้า
ผีเข้าที่ไหนฮะ
ทั้งตัวเลย
ไม่ที่เหตุเกิดที่ไหน
ตอนฝึก
อยู่ที่ค่าย
อยู่ที่เขาแหลม ที่เขาแหลม
ผีเข้าอาการเป็นไงท่าน
ลพบุรีโอ้โห นั่นเลยเราก็ พระมีนี่
ฮะ
เราก็อาราธนา คล้องคอแล้วตบหู ออกเลย
ออกเพราะท่านตบหู <laughs> ไม่ได้ออกเพราะพระแล้วนะท่าน
สงสัย
ออก
อ้าวเขาบอกว่าวิธีไล่ผีไง เราก็อาราธนาพระเราก็อยากทดลองพระเราเนี่ย
ถ้าท่านทดลองพระ
ก่อนไปเรา
ถ้าท่านจะทดลองพระท่านต้องห้อยอย่างเดียวแล้วท่านก็ถอยออกมา
ไม่เขาบอกต้องตบหู
ที่ท่านไปลอง โอ้โห
ออกเลยโหฟื้นเลย
ครับ
ที่นี่เจอกับตัวเองเลย
ผมว่าออกเพราะฝ่ามืออรหันต์มากกว่า
และอีกอย่าง มันก็ มีสายลุ
ครับ
งกินน้ำ พอดีทหารเห็นพระเรา
ครับ
ก็ ว่างก็โชว์พระกัน
ฮะ
มันก็ดูพระ กริ่งของเรากริ่งเขมรสิงห์หนึ่ง
ครับ
สามหน้าเขาเรียกอุปคุต
ครับ
โอ้โหหัวหน้าองค์นี้ สุดยอดแล้ว
ครับ
ไม่น่าหัวหน้ารอดมาเรื่อย บอกเดี๋ยวผมจะไปจิกหัวหน้า
ครับ
เฮ้ยทำไมหัวหน้ารู้ไหมองค์เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัญเชิญนะ หัวหน้าเคยได้ยินไหมกลิ่งอัดลุงขาด ไว้ไอ้นี่มันคนสุรินทร์
ครับ
มันก็อ้าวถอดอาราธนา แล้วมันก็กรีดเห็นกันทั้งฐานเลยนะ
ลุงกินน้ำเนี่ยนะ ฮะ
พอมาอาราธนาเสร็จกริ่งองค์นั้นมันจับกรีด ลุงขาด
เอ้า
อ่ะ เห็นปะ
ผมโอ้อันนี้ผมไม่เห็นกับตาผมไม่เชื่อนะ
ก็ใช่เลย
ท่านเห็นกับตาป่ะ
ก็ใช่เลยก็เห็นกันทั้งฐานนะลูกน้องอ่ะ
มันขาดคือมันแหวกไปหรือมันหายไปเลย
หายไปเลยท่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเชื่อไหมถึงบอกว่าเพราะนั้นอย่าลบหลู่ในสิ่งเหล่านี้
อ๋อตอนแรกท่านก็ไม่เชื่อเหมือนกันใช่ไหม
พอหลังจากนั้นมาเราโหยกิ่งองค์นี้นี่อยู่ติดคอตลอด
อันนี้ท่านขอชมหน่อยขอชมหน่อยแต่ให้ท่านผู้ชมชมหน่อยที่องค์ไหน
ฮะ ไม่ นี่ คนละองค์คนละองค์
แล้วองค์ที่เป็นติดองค์กริ่งองค์นั้นน่ะท่าน ขอให้ FC ชมหน่อย อันนี้น่าจะเป็น
ยอดขุนพลลพบุรี
โอ้นี่นะฮะ เดี๋ยวขอดูกริ่งองค์ที่แหวกลุงน่ะ
อ๋อไม่
อ๋อไม่มีใช่ไหม
ได้อยู่นี่
อ๋อนี่ไม่ใช่
องค์นี้รู้ว่าอะไร
อันนี้ไม่ทราบครับ
พระซุ้มกอ หนึ่งเดียวในโลก
ครับ
สวยไหม องค์เนี้ยที่ประกาศเอาไว้10 ล้าน ถ้าเศรษฐีอยากได้ เมาได้
แล้วพระกริ่งองค์นั้นไปไหนอะที่ตัดลุง
อยู่ในตู้
โอ้โหนั่นเพราะว่า
โอ้โหมันหนัก
ไม่แล้วมีคนเห็นพยานเยอะไหมวันนั้นคน
เยอะโอ้โหทุกคนเชื่อกันเลยทีเนี้ยเฮ้ย
ไม่ได้ท่านหนึ่งคนนี้ก็รอบๆไปเห็นหมดเลยนะโอ้
เฮ้ยไปรบกับหัวหน้าผู้เสมันต้องกลัว
มีองค์เนี้ย
อย่ามีกิ่งดัดลุงอ่ะ
โอ้
ใช่ไหม
เฮ้ยแล้วโอ้แล้วคนนั้นน่ะทหารคนนั้นน่ะเขาไปเรียนวิชาอะไรมาเขาถึงปลุกเสกเขาถึงพนมมือแล้วไปตัดลุงได้
ฮะ ก็ใช่เลยเนี่ย
เขาก็มี วิชาอาคมนะ
ที่ว่ากิ่งตัดลุงขาดเนี่ย พี่ถึงกลับมาพี่สะสมพระ
โอ้โหท่านทำได้ไง
เพียบเลยเพราะแล้วพี่ก็ชีวิตมันถูกกำหนดให้ต้องรบ
ครับ
ก็เลยไปรบมาหลายสมรภูมิ
ก็ถืออย่างเงี้ยนะเป็นเจ้าที่ลุงนะแล้วท่านยืนข้างหลังเขาอย่างเงี้ยนะคนอื่นก็ยืนข้างหลังเงี้ยยืนดูเงี้ยนะ
เขาอธิษฐานนะ อธิษฐานนะ
แล้วก็
ลุงแหวกเลย
เฮ้ยอ๋อลุงยังเป็นอย่างนี้อยู่แต่ตรงกลางกลายเป็นใสๆเลยหายไปเลยสีตรงกลางมันหายไปเลยถูกไหม
ใช่หายไปเลย
เออทำได้ไงวะ
เชื่อจริงๆโอ้โหนี่
โอ้โห
เห็นนะ ชัดเจนเลย
ครับ
ทุกคนเห็นหมดบอกโอ้โหเฮ้ยไม่ต้องกลัวแล้วต่อนี้
เดินตามหลังหัวหน้า
ตามหลังหัวหน้าไม่ตาย
ตามหลังหัวหน้าเจริญ หัวหน้าขนาดลุงยังตัดได้เลยจะไปกลัวอะไรใช่ไหม
บอกไม่ต้องกลัว
อืม
นี่เรื่องจริงเนี่ยปลายปี14พิสูจน์มาแล้ว
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้เราเนี่ยพอกลับจากลาวเนี่ยโอ้โหเบี้ยเลี้ยงสนาม ในว่าเบี้ยเลี้ยงฝึกอะไรเราก็ตกลงกับเมีย
ครับ
เงินเดือนยกให้หมด
ครับ
นะไม่ยุ่ง เบี้ยเลี้ยงสนามเบี้ยเลี้ยงฝึกอะไร เราก็ไม่ได้ใช้อะไรนะ
ครับ
อย่างดีก็กินเหล้าลูกน้องไปไหน
ครับ
ลูกจะเห็น
ครับ
แม้แต่ไปอยู่ที่สลบ้านที่ พี่จรูนภูลสนอง
ครับ
ท่านก็ไปรบลาวตอนนั้นเป็นหัวหน้ายก สมัยที่เราอยู่ ท่านก็ รักเรานะ
ครับ
เป็นนักรบจริง พอท่านเป็นผบ.สรเราเป็นผู้พันเราก็พาลูกน้องไปเที่ยว
ครับ
ท่านก็ให้พักเรือนรับรอง นะ ปรากฏว่าเรือนนั้นผี <laughs> ไม่มีใครก็ไปพักหรอก
ครับ
แต่ท่านจะจัดพักลูกเราเห็นหมด
ครับ
แต่เราไม่เห็น
ลูกท่านเห็นอะไรครับ
ลูกชายลูกสาวเห็นหมดผี
เห็นอะไรอ่ะ
เห็นผี
เหรอ
มาเป็นตัว
แต่ท่านไม่เจอ
ห่มสบายมาเลยแต่งชุดไทยมาเลย
อืม
บอกพ่อไม่เห็นต้องไม่เห็น นี่ คุณดูนะ
ครับ
สององค์นะ
ฮะ
นั่นแหละทหารที่ดูแลผม
อ๋อ
เนี่ยอาจารย์เนี่ยเขา นั่งมองเราเขาบอก มี ชีวิตเราเนี่ยไม่ต้องกลัว
ครับ
นะ เพราะมีทหารคุ้มกันอยู่ตลอด เนี่ยสองคนนี้ แล้วลูกเราก็เห็น
ครับ
อาจารย์ที่เขาดูทางในเสร็จเขาเขียนออกมาเขาบอกลักษณะ ไอ้ปั้นเนี่ย
ฮะ
แล้วไปไว้ตรงศาล
ครับ
คนอื่นก็มีศาลตายายเราไม่มีเราเอาสองคนนี้เป็นศาล
ครับ
ดูแลแล้วพอผมไม่อยู่บ้านนะ ข้างบ้านเห็นบอกอ้าวก็มีทหาร มาเดิน
โอ
ท้หารโบราณเดิน
ครับ
ไม่มีใครกล้าเข้าบ้านผม บอกมีทหารโบราณเดิน
เออแค่เห็นเป็นพวกชายชุดขาว
เออ
ยายชุดสบายก็ที่หลอนพอละแม่งเห็นทหารเดินยิ่งหนักกว่าโอ้โห
ใช่ เห็นเป็นทหารเดิน ถือดาบ
หนักเข้าไปใหญ่ถือดาบ
ลองดูตัวดำเป็นผีแล้ว
โอ
นุ่ง้ผ้าเดี่ยว
ย โอ้โห
นี่ชาวบ้านเล่านะ
เวลาท่านมาอยู่ไงแล้วชาวบ้านเขาผ่าน
เออ ใช่
กลางคืนก็เห็นไงโอ้ เขาคงคิดเอ๊ะ
งง
ผู้การไปเอาใครมา
เออ
เอาพวกทหารอสมาอ่ยู่นี่
ใช ใช
<laughs> ทำไมแต่งตัวแปลกจังวะ
่
แหมถือดาบซะด้วย
นี่แหละ พี่ก็เลยไปปั้นแล้วก็ตั้งศาลไงพอลูกพี่ขายบ้านนู้นไปพี่ก็เลยต้องอัญเชิญมา
ครับ
เพราะว่าทิ้งไว้เขาคงกลัว
ครับ
แล้วคงไม่กล้าจะทำอะไรเราก็เลยอัญเชิญท่านมาบอกไปอยู่กับผมก็เลยเอาขึ้นมาตั้งนี่
ครับ EP นี้เราฟังเรื่องหลอนๆไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะจากกันด้วยเรื่องตลกในกองร้อยท่านหน่อยเอาขอเรื่องตลกหนึ่งเรื่องก่อนจากกันวันนี้ ในเหตุการณ์ไหนก็ได้ในกองร้อยในกองฝึกในป่าก็ได้ขอเรื่องตลกหน่อย
มันก็ไม่ตลกนะ
ครับแต่เมื่อกี้ที่ท่านเรามามันก็ตลกเยอะนะแต่มันตาย
มันก็ ฮะ
แต่มันมีเสียชีวิต
มันไม่ตลก
ครับ
มันเมา
นะใคร
ทหารอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมลงจากแนวมานะ
ครับ
รู้สึกจะ ประมาณสัก ก่อนปลายปี15 กลางปี15เราเป็นผู้หมวดสารวัตร
ครับ
แม่งก็เมา เละเทะนะ
ครับ
ยิงปืนเอาระเบิดมาโชว์ ทาง ทหารลาวก็แจ้งมา ที่บก.ให้ เอาสารวัตรไปจับหน่อย เราไปอ้าวไอ้ห่า เฮ้ย วางปืน บอกอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวที่ผายที่กู โอเค เราก็ใช้ปืน
ครับ
16ใช้ ปืนในโคอ่ะ
11นะ
11ได้ เราก็ขึ้นมา
ขอท้าดูตัว
มันก็เอาระเบิด เอาเวน
แม่งกูขึ้นลำปืนมึงคว้าระเบิด
แม่งล่อระเบิด อ้าว บอกมา
ให้เดียวเดียวไงเมื่อกี้
เฮ้ย มึงจำไม่ได้เหรอ เมาไงมึงจำกูได้ครับครับเลิกจำได้แล้วครับหัวหน้า มึง ใส่สลักซะ มึงรู้ไหมถ้ามึงดีดเนี่ย4 วิ กูรอด นะเพราะกูโดดทันแต่มึงก็ไม่รอด เพราะ11 มม.กูจ่อหัวมึงแล้ว มันก็มองหน้า ครับครับหัวหน้าครับครับ มันก็เลยใส่สลักกลับคืน ยอมเดินตามหลังเข้าคุกแต่ดีๆฮะ
ในใจท่านตอนนั้นเป็นไง ในใจท่านตอนนั้นเป็นไง
ในใจเหรอ กูจะรอดไหมเนี่ย
แต่ว่า มาดก่อนวางมาดก่อน
มันต้องวางมาดนี่เอ้ยหัวหน้าสารวัตร
กูไม่ได้กลัวมึงหรอก
กูผ่านอะไรมาเยอะแล้ว
ในใจดิ
ในใจว่าอย่ากู
ชิบหายแล้ว
จะรอดไหมเนี่ย
แม่งเจอระเบิด
เอาก็มันจริงอ่ะ
ใช่
เราก็เดาหลักการ
ครับ
บางทีเนี่ยการเจออะไรเผชิญหน้าเนี่ย
ต้องนิ่ง
ต้องคิดให้ทัน
ครับ
แก้ปัญหายังไง ใช่ไหมหนึ่งเราได้ใจมันอยู่แล้วเพราะพวกนี้รู้ว่าเรา พร้อมรบกับมัน
ครับ
มันเคยถูกล้อมเราเคยแหวกวงล้อมให้
ครับ
เพราะพวกนี้จะอยู่ปีสองแล้วซ่า
ครับ
ที่ผมต้องมาเป็นสารวัตร เพราะนายเขาเหมือนกับเอาเป็นกองหนุน
ฮะ
กะไว้ปราบพวกขี้เมาเด้อเพราะ ใช่ไหมเพราะ
เพราะพวกนี้คือเขานับถือท่าน เขาฟังท่านไงเขาฟังท่าน
เราก็ได้ใจ ใช่ มันก็เลยแล้ววันนั้นก็ มันก็อย่างว่าแหละคิดเดี๋ยวนั้นเลย เอา ไอ้เขา
ถ้า ผมถามท่านหน่อย
กูขึ้นลำให้มันเห็นไง
ถ้ามันไม่เอาสลักใส่เข้าไป <laughs> ท่านจะแก้ปัญหา
ฮะ
ตัวใครตัวมันมั้ย
ก็โดดดิ
ตัวใครตัวมัน
โดดไปโดดมา
เธอแม่งไม่ฟังขึ้นมาชิบหายแล้วกู
ถูกไหมล่ะ
ตัวใครตัวมัน
ก็ต้องตัวใครตัวมันแล้วว่า <laughs> อยู่ในบาร์เปิดไฟ ถอดสลักอ้าว
ฮะ
เอ็งรู้ไหมว่า4 วิ กูว่าโดดทัน
ครับ
แต่กูยิงมึงเนี่ยหัวกระบาลทันที
ครับ
นะ เพราะนั้นอย่างดีก็พังกูไม่ตายหรอกมึงก็ตาย
ครับ
เพราะกูยิงมึงนะ
ครับ
เสียบนะเสียบนะ ไปนอนในคุกกับกู ครับครับครับ
เอาอยู่แต่ในใจท่านมองแล้วไปกูจะไปมุมไหนวะถ้า มันไม่ยอม
มองแล้ว
<laughs> กูจะเข้าโต๊ะไหนดิ
เจอระเบิดมือ แต่ยังว่าแหละ อยู่ในแนวเราเคยเจอมาแล้วไง
ครับ
ที่โยนสวนกันที่เล่าให้ฟัง ไอ้ความรู้สึกตอนนั้นเราคิดว่า ไม่เท่าไหร่
ครับ
ใช่ไหม
แต่จากสนามรบ
เราไม่ใช่ บ้าบินแต่เราใช้หลักการ
ครับ ครับ
เนี่ยในการเรียกข่มเขา
ครับ
ใช่ไหมใช้วิชาการให้เห็น นั่นแหละ
ต้องบอกว่าท่านผู้ชมครับฟังตั้งแต่ต้นนะ <laughs> จนมาถึง EP เนี้ย ได้ความรู้เยอะมากนะครับจริงๆผมไม่ค่อยจะ ไปโฟกัสตรงจุดปะทะ การรบการปะทะอะไรเนี่ยเพราะว่าในหนังมันก็มี เรื่องเล่าของที่ต่างๆก็มีแต่ที่ผมได้จากท่านเจริญตรงนี้นะครับ ได้ทักษะหรือเขาเรียกว่าปณิธานในการเอาตัวรอดในหลายๆจุด นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ถูกต้อง
การดูเวลาที่จะถอยทัพหรือเวลาที่จะบุกหรือเวลาที่จะขึ้นหรือเวลาที่จะลง และหรือ location ที่ควรจะนั่งประชุม หรือควรจะหลบอะไรอย่างเงี้ยครับท่านได้ให้ไหวพริบเยอะแยะมากมายก็ไม่แปลกใจทำไมท่านถึงมีอายุยืนยาวรอดกลับมานะครับจนถึงบัดนี้ถึงบอกว่าความกล้าอย่างเดียวบางทีก็กล้าพาตัวเองไปเสียชีวิตพาลูกน้องไปเสียชีวิตด้วยฉะนั้นความกล้าที่ดีมันต้องกล้าพร้อมกับกลยุทธ์ ปัญญาและไหวพริบนะฮะ
ครับ
ท่านมีครบเลยที่ผมโอพีก็ต้องขอบพระคุณท่านเจริญที่มามอบความสนุกความมันแล้วก็มอบความรู้ทักษะดีๆให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ผมในวันนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันวันนี้ผมโอพีลาไปก่อนขอบคุณท่านมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม OVP ครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึงเครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัวแต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามาดดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้ว ราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน 12,800 บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค VIP เราจะติดให้ราคา 6,800 บาท
6,800 บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะ ถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
นะ ในบริเวณ
ไม่เกิน200โล
จากนครสวรรค์
จากนครสวรรค์
สิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
ได้หมดครับ
ขึ้นไปทางเหนือ
ไม่เกิน200โล
ไม่เกิน200โล
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นFC ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมด
ทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วยที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ OVP ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ 20 ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ
ครับ
ขอแนะนำนิติพัฒน์ฟาร์มแหล่งพันธุกรรมไก่ชนสายเลือดเงินล้านทางดีตีเจ็บติดตามข้อมูลและข่าวสารทางพันธุกรรมได้ที่น้ำนิติพัฒน์โทรสอบถาม 0982459987 ได้เลย
สวัสดีครับผม OVP ครับวันนี้ผมก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟจากศิลปินร็อกยุค 90 ที่เรารู้จักกันดีนะครับกาแฟบิลลี่เข้มของศิลปินบิลลี่โอแกนนั่นเองครับมันก็มี2แบบนะครับแบบ smooth กับแบบ strong นะครับวันนี้คุณแม่ทานแบบ smooth รู้สึกยังไงครับหลังจากทานแล้ว
ก็รสชาติกลมกล่อมดีนะคะก็สำหรับเราสูงอายุแล้วก็ มันจะนุ่มนวลทานแล้วแบบสดชื่น
แล้วแบบ strong ฮะที่พี่น้ำทานเป็นยังไงครับ
ทานแล้วรู้สึกถึงความเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ดูสุขุมเหมาะสำหรับผมที่เป็นวิศวกรเวลาทำงานเราต้องการใช้สมอง
ครับ
และผมต้องดื่มทั้งวัน อันนี้เหมาะเลยครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกาแฟบิลลี่เข้มนะครับในแบบ smooth และแบบ strong 2แบบนี้ไปทานนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ ID Line ของพี่บิลลี่เลย ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ1กระปุก100 กรัมราคา190 บาทไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ชงได้หลายวันหลายแก้วเลยอย่าลืมทักไปหาพี่บิลลี่ทาง ID Line นี้ได้เลยนะครับส่วนผมวันนี้ต้องบอกเลยว่า กาแฟบิลลี่เข้มนั้น เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม